จะส่ง ไปให้นะครับ อันนี้ตัวเครื่อง ตอนนี้เราจะขอเทสเป็นข้าวสารนะครับ สภาพเครื่องโดยรวมก็คือไม่มีตำหนิอะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเทสวิธีการใช้งานนะครับ อันนี้ จะเป็นในส่วนของ เราตั้งค่าไว้อยู่ที่30 กรัมนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เราลองเทสไป2ครั้ง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มใหม่นะครับ ก็ จะกดเป็นปุ่ม Start ก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลองเทส ปุ่มเท้าเหยียบนะครับ ก็คือปุ่มเท้าเหยียบทำงานได้ปกตินะครับ ครั้งที่2นะครับ ตัวเครื่องใช้งานได้ปกตินะครับ ก็จำนวนการ บรรจุก็เท่าๆกัน ครั้งที่5นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่เสียบปุ่มเท้าเหยียบนะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าต้องการใช้แบบ ออโต้นะครับ ก็จะมีตัวเซ็นเซอร์เนี่ยไปเสียบแทน นะครับ แล้วก็เอาหัวเซ็นเซอร์มาโผล่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ ก็จะมีคู่มือนะครับ คู่มือมี ไขควงให้ มีที่ตัก ผง แล้วก็ปากบรรจุนะครับ ก็จะมี ตัวเล็กเสริมให้อีก2ขนาด มีแปรงทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ก่อนใช้เครื่องทุกครั้งต้องเอาน็อตสีแดงพวกนี้ออกนะครับ เขาจะอยู่ ข้างใต้นะครับ ตามสติกเกอร์นะครับ มันจะมีอยู่3ตำแหน่ง เราก็ต้องเอาออกก่อนนะครับ ส่วนตัวนี้ก็มีล้อล็อกได้ สินค้าใช้งานได้ปกติเทสเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ